เชิญค่ะเชิญ
มาสายกับบ่ายโมงครึ่งมีบททำโทษ28ยังไม่ขึ้นเลยนะ ไปกินข้าวกัน ค่ะพี่ ก็คงเป็น
หมดความรู้สึกครับ ดีใจครับ 3-4 ปีก็ยังเจอทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไง ดีใจมากๆ มากแล้วก็มากๆพูดบ้างดิ
ปลาทิชชู่ป่ะ ปลาทิชชู่ไหม
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ตลอดระยะเวลาทั้งหมดที่ผ่านมา4 ปี ที่ รักแล้วก็เอ็นดูปั๊มมา ก็ยังมี ยังอบอุ่นกันเหมือนเดิมทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนมาก
เดี๋ยวขอถามนิดนึงค่ะ เข้าใจยังไงคะว่าทุกคนรักเอ็นดูนะคะ
ก็มากันตามกันมาตั้ง 3-4 ปีไม่รักและเอ็นดูแล้วก็เรียกอะไร
อันนี้สีทนได้นี่สำคัญนะคะ
ถ้าไม่มี สามีภรรยาคู่นี้นะคะเราก็จะไม่ได้เห็นภาพของน้องปั๊มที่บางเวลาก็ประหลอดแตกบ้างนะคะบางเวลาก็อารมณ์ดียิ้มแบบโลกสดใสตาวับวับแบบแบบที่พวกเราจะเจอกันใช่ไหมคะบางอาลีก็น่าบางเวลาก็น่ารักพี่อ้อยโทรตามสวหรือยังพี่อ้อยโทรหาพี่นิ้งหน่องหรือยัง ก็อยากให้บอกความรู้สึกจริงที่แบบแท้ๆจริงๆของคุณพ่อคุณแม่ว่ารู้สึกยังไงกับที่ลูกเราเป็นทั้งที่รัก ที่ชังนิดนึงชังเล็กน้อยเวลาพูดไม่รู้เรื่องโอเคสมมุติว่านะคะหรือแม้กระทั่งว่า
เดี๋ยว ที่ชังเอาที่รักก่อนก็แล้วกัน
ค่ะมันก็มีนะคะคนเรามันเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะ
มีสองด้านมีสองด้านพี่
กี่ด้านนะสองด้านใช่ไหมเราก็ต้องรับได้ทุก
สาม
ด้านไหนพี่
ด้าน
ด้านกลาง
กลางอย่ากลางมากนะคะไม่ค่อยดี นะคะว่าเรารู้สึกยังไงแล้วก็
ให้อยู่ใกล้ เข้ามาหน่อยเข้ามา
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ตามไม่ได้เป็นสามคนผัวเมีย
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ เขาเป็นสามีภรรยาแต่เราไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะบอกว่าในความรู้สึกที่เห็นทุกคนเข้ามารวมกันได้ขนาดนี้นะคะต้องยอมรับจริงๆว่าแม้กระทั่งตัวอ้อยเองหรือตัวน้องหน่อยเองก็ไม่ได้รู้จักทุกคนในนี้มาก่อนเขารู้จักก็เพราะ คนคนหนึ่งทำให้เราทุกๆคนมารู้จักกันนะคะได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมกันนะคะได้มีทั้งบทที่ happy สุดๆนะคะได้บทเครียดสุดๆนะคะมีทุกอย่างเลยค่ะสนุกมากมายนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เราได้เจอกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ้อยมองว่า มันต้องมีอะไรนะที่ทำให้เขารวมตัวกันได้ขนาดนี้อยากจะให้บอกความรู้สึกนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วคนเรามัน มีเหรียญสองด้านอย่างที่น้องหน่อยบอกนะคะ
ใช่ค่ะ สัมภาษณ์แฟนความรู้สึกแฟนคลับไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะสัมภาษณ์ความรู้สึกแฟนคลับต่อเมื่อคุณพ่อคุณแม่พูดก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะให้ปากับมาพูดก่อนนะคะแล้วเราก็ต่อด้วยแฟนคลับ
จ้ะ
ปากับมาเชิญเลยค่ะความรู้สึก
ขอเชิญคุณม้าก่อน
<laughs>
นี่ก็โยนอยู่เรื่อยเลย ก็ความรู้สึกที่รู้สึกจริงๆก็คือ อย่างด้วยตลอดระยะเวลา4 ปีนะตั้งแต่ตัวปั๊มเองเนี่ยเข้า AF ประกวด AF เนี่ย ซึ่งเดิมทีจริงๆพื้นฐาน เขาไม่มีมาตรงนี้เลยจนเข้าไปตลอดจน4 ปีเนี่ย ประสบการณ์แล้วก็การใช้ชีวิตของเขาก็ได้ทุกคนที่ให้ความอบอุ่นแล้วก็เหมือน ทั้งประสบการณ์อะไรก็สนับสนุนเข้ามาตลอดเวลา ก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่ไม่รู้จะบอกความรู้สึกนี้ บอกยังไงกับทุกคน ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้จักกันมาจนณตอนนี้เนี่ยจน4 ปีนี่ก็คือรักแล้วก็คุ้นเคยหน้าตากันมาตลอด4 ปี ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ก็พูดถึงเรื่องรักก่อนแล้วกันครับ ก็รู้สึกดีมากๆนะครับ ก็ไม่คิดว่าลูกตัวเองจะมีคนมารักมาชอบเยอะขนาดนี้ ธรรมดาตอนเด็กๆอยู่ที่บ้านก็ เลี้ยงกันแบบตามมีตามเกิด บางทีก็ดุด่าอะไร ก็เหมือนชาวบ้านทั่วไป
ถึงเวลากินข้าวกินข้าวถึงเวลาเตะก็เตะ
ก็คิดไม่ถึง คิดไม่ถึงว่าเขาจะมีวันนี้แต่พอมาถึงตรงนี้ก็ภูมิใจว่าเขาเป็นผู้ใหญ่เยอะแล้วก็ทำได้บางเรื่องที่เราคิดไม่ถึงว่าเขาจะทำได้ นะพูดถึงเรื่องชัง ถามว่าเรื่องชังคนชังเนี่ย ชินแล้วตอนนี้เริ่มชินแล้ว ก็เฉยๆแล้วไม่ต้องพูดดีกว่า ขอบคุณทุกคนนะครับ นะ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ อันนี้เป็นตัวแทนสวของกลุ่มนะคะคุณพี่ดวงค่ะตบมือให้พี่ดวงนิดนึง นี้เราได้ตัวแทนแล้วนะคะตัวแทนอีกท่านหนึ่งเผื่อพี่อีค่ะตบมือพี่อีนิดนึง
เชิญพี่อีนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะไม่เป็นไร
เชิญ
ป้าหม่อมก็ได้ค่ะพี่อีแหละป้าหม่อมมันมีซีนอยู่แล้วเดี๋ยวป้าหม่อมใจเย็นลูกป้าหม่อมใจเย็นค่ะคุณป้าขาใจเย็นค่ะแป๊บนึงให้พี่อีก่อน
ปั๊มนะคะก็ดีใจที่ เป็นส่วนหนึ่งของขับปั๊มแล้วก็ดีใจที่ได้ ทำทุกอย่างที่จะพอช่วยเหลือให้น้องๆให้ขับเนี่ยอยู่ได้ แล้วก็ อะไรล่ะ ก็รักน้องๆทุกคนรักปั๊มที่ เขาอาจจะเหมือนตัวพี่ที่แบบ เป็นคนตรงๆแล้วก็ มีอะไรก็พูด ไม่ชอบก็พูดชอบก็พูดรักก็รักไม่รักก็ไม่รักอะไรแบบนี้นิสัยก็เหมือนกันก็เลยคิดว่า ก็รักเขาตรงนี้แล้วก็ อะไรล่ะ
นี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ว่า ตลอดเวลาปั๊มงองแงมั่งหรือว่าอะไรบ้างหลายๆอย่างซึ่งแฟนคลับทุกคนก็ยังรักและยังรู้จักกันนะคะ ตามดูแล
ค่ะ
ซื้อ
ก็คงมีแค่นี้นะคะว่า ก็พยายามที่จะอยู่ จนกว่า เขาจะดีจะ
สู้ตายสู้ตาย
สู้ตาย
สู้ตาย ต้องขอบคุณพี่ดวงมากค่ะนี่สวคนสำคัญคนหนึ่งเลยนะคะ
ก็ตามน้องปั๊มเหมือนกับอะไรอ่ะเราไปเล่นรถไฟเหาะทุกวันเนาะ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
เพราะว่าก็แต่ว่าก็ทราบกันอยู่แล้วว่าในบ้านเป็นยังไง
ค่ะ
ก็เราชอบนิสัยเขาตั้งแต่อยู่ในบ้านอยู่แล้ว พอออกมา มันก็คือเหมือนเดิมอะค่ะ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนกับต้องเข้าใจน้องอะเพราะว่าเรารักน้องที่เป็นแบบ
ค่ะ
อย่างนั้นอยู่แล้วก็เลยเหมือนกับพอตามเขามาจนถึงปีนี้ปีที่3เรื่องราวอะไรก็เกิดขึ้นมากมายซึ่ง ถ้าเรามองเป็นกลางๆเราก็ รู้ว่า ใครเป็นยังไงอยู่แล้วอ่ะเราก็ต้องรักเขา
ค่ะ
นะคะเพราะรักเขาอยู่แล้วต้องรักที่เขาเป็นให้ได้
พี่ปั๊มทำอะไรคะ ก็ อยากจะให้น้องปั๊มรับรู้ถึงความรู้สึก แต่เขารับรู้กันไปแล้วนะว่าความรู้สึกที่เรามีกันและกันเป็นยังไงเอ๊ะวันนี้ theme concept เป็นยังไงนะพี่หน่อย theme concept
ธีมคอนเซ็ปต์
มีธีมด้วย
มี ธีมด้วยนะ
ใครรู้บ้างวันนี้ธีมอะไรคะ
วันนี้ธีมอะไรคะ
ใครตอบคะ
ใครตอบเสียงและจำมา
เสียงใครคะ เสียงใครคะ
ตอบกันเองอ่ะ
เอามา
มาเลยค่ะ
รับรางวัลจากน้องปั๊มไปก่อนที่จะประจิตรับรางวัลที่ตอบถูกนะคะขอมอบรางวัลให้คนที่ช่วยกันคิดธีมคือพี่นุ้ยเรามีการโหวตกันในหน้าเว็บที่บ้านนะคะว่างานครั้งนี้เราจะจัดอะไรดีให้ช่วยคิดคอนเซ็ปต์กันมาพี่นุ้ยก็ส่ง wording มาให้พี่อ้อยเลือกนะคะพี่นุ้ยก็เลยเขียนมา วันสุดท้ายก่อนจะพิมพ์การ์ดก็เลยได้คำที่สละสลวยแล้วก็ได้ใจความคือ together forever เราจะมีกันและกันต่อไปมอบรางวัลให้คนคิดหน่อยค่ะพี่นุ้ยมารับรางวัลน้องปั๊ม
นะครับ ของรางวัลเยอะมากเลยนะ
เอาของขวัญเยอะค่ะ อ่ะเพียป้าจิตมารับรางวัลที่ตอบถูก รับแล้ว
พี่รับไปแล้วรับไปแล้ว
จ้ะ นั้นพี่หน่อยจะใช้พี่ปั๊มทำอะไรเด็กๆไปคุยกันเองนะ
เฮ้ยให้แฟนคลับคิดดีกว่า
คิดอะไรมาล่ะงานเข้า
เอาให้หนูถามแฟนคลับดีกว่าพี่
อย่างนี้
อยากให้พี่ปั๊มทำอะไร ถามน้องคนนี้ดีกว่า
ให้ผมทำอะไร
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้น้องเปิดใจถึงความรู้สึกที่มาเป็นศิลปิน AF ถึงปีนี้ปีที่3นะคะแต่เป็นการ meeting แฟนคลับครั้งนี้ครั้งที่4แต่การจัดคอนครั้งนี้เป็นครั้งที่10นะคะพี่พูดรวมให้เลยว่าเรารู้สึกยังไงแล้วมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนคลับบ้างนะคะ ไม่ต้องซึ้งมากนะคะมันไม่ได้เตรียมทิชชู่กันไว้นะคะก็เมื่อกี้นี้ได้มีสวไม่ว่าจะเป็นป้าดวงนะคะที่เป็นตัวแทนกลุ่มหนึ่งแล้วก็พี่อีเป็นตัวแทนกลุ่มหนึ่งได้ขึ้นมาบอกถึงความรู้สึกว่าเหตุอันใดที่มาเจอกันตั้ง3 ปีในลักษณะอย่างนี้นะคะก็ขอให้น้องปั๊มช่วยบอกกับทุกๆคนว่าตัวเองมีความรู้สึกยังไงนะคะ
โอ้โห ยาวมากเลยผมจับใจความสำคัญได้นิดเดียว
ค่ะก็
เราเล่นครับเราเล่นครับแล้วก็ขอขอบคุณจริงๆที่ เขาเรียกว่าที่มอบความรักให้ฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะนอกจาก คอยร้องเพลงคอยตั้งใจทำงาน ทำตัวเองให้ดีเรียนหนังสือไปอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ทำมันออกมาให้ดีทุกอย่างฮะแล้วก็จะเจอกันแล้วก็ทักทายกันเล่นกันปกติเหมือนเดิมนะเพราะว่า ของนี้มันคงเปลี่ยนกันไม่ได้ <laughs> ผมเป็นยังไงผมก็คงเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับด้วยที่เข้าใจจริงๆนะคนที่เข้าใจก็ขอขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆตลอดระยะเวลาที่ ผ่านมา3 ปีนะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะฮะนี่ไปอวยพรงานแต่งงานใครไว้เนี่ย ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆแล้วก็มีแต่สิ่งดีเข้ามานะฮะขอบคุณจริงๆที่ช่วยสนับสนุนเด็กอย่างผมครับผมขอบคุณมากครับ
ก็สรุปเอ๊ะฟังแล้วได้อะไรบ้างวะ
ผมยังไม่รู้เลยผมพูดเรื่องอะไร
ฟังแล้วรู้สึกว่าปั๊มรักทุกคนแล้วนะแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจปั๊มแต่ก็
มันรักตัวเอง
ค่ะก็อยากให้ปั๊มเข้าใจทุกคนด้วยนะคะ โอเคใช่ไหม
ขอบคุณทุกคนครับ
เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาต้อง1,000 กว่าวันแล้วปีหนึ่ง365 วันถ้า3 ปีก็1,000 กว่า